สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ ไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะ เช้าตรู่ของวันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้าน4ชั้นหลังหนึ่ง ในเขตฟงหยวนนครไทจง เนื่องจากเพลิงไหม้โหมกระพือรุนแรง และมีคนติดอยู่ในบ้าน 7 คน ต้องใช้บันไดและกระเช้ากู้ภัยมาช่วย มีผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาล 3 คนสำหรับสาเหตุเพลิงไหม้นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ไฟไหม้ลุกโชนจากชั้นหนึ่งของบ้าน ควันหนาทึบพวยพุ่งขึ้นไปไม่หยุด ภายในชั้นที่ 2 และ 3 มีคนติดอยู่ 7 คน นักดับเพลิงที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุ พบเห็นคนขอความช่วยเหลือ นักดับเพลิงนำบันไดและรถกระเช้าเข้าช่วยเหลือพร้อมทุบหน้าต่างเหล็กที่ชั้น 2 เพื่อช่วยผู้ประสบภัย 2 คนที่ติดอยู่ออกมา และยังมีผู้ประสบภัยชั้นที่ 3 อีก 5 คน ที่ก็ค่อยช่วยเหลือออกมาเช่นกัน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 ราย จากการสำลักควันและถูกไฟไหม้ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล โดย 1 คนเป็นหญิงวัย 48 ปีที่ทั่วร่างกาย มีแผลไฟไหม้ระดับ 2 15% และระดับ 3 75% ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณตี 3ของที่ 27 กุมภาพันธ์ ที่บ้าน4ชั้นหลังหนึ่งในเขตฟงหยวนนครไทจง ซึ่งบริเวณชั้นหนึ่งเป็นโรงงานแปรรูปเพลามอเตอร์ขนาดเล็ก
我以为是讲春雷，嗯啊，到最后闻到一个臭的味道吼，我说这样就不一样了，拢是咱机械保养的油啦。
นักดับเพลิงเผยว่ามาถึงที่เกิดเหตุชั้นหนึ่งก็เต็มไปด้วยควันไฟแล้ว โดยเฉพาะมีสิ่งของกองอยู่จึงยากต่อการกู้ภัย
然后3楼部分，我们也有那个云梯车，也有升梯将那个外面的窗户破坏掉。哦，然后该5名的话，就是都从那个我们得以让我们消防人员进入。
หลังเกิดเหตุนักดับเพลิงพบว่าชั้น 1 และ 2 ของบ้านล้วนมีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัย ดังนั้นจึงลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตลงได้ ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ที่แท้จริงยังต้องดำเนินการตรวจสอบต่อไป
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดฮวบฮาบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจต้องระวังอาจเกิดอาการหัวใจวายจากสถิติของสำนักงานส่งเสริมสุขภาพไต้หวันระบุว่าชาวไต้หวันเสียชีวิตด้วยโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจมีอัตราสูงกว่าโรคมะเร็งปอดและมะเร็งตับโดยเฉพาะผู้ที่ไขมันในเลือดสูงอาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันและเสียชีวิต
มวลอากาศเย็นกำลังแรงส่งผลให้วันนี้ทั่วไต้หวันวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุดที่เขตซานวานเมืองเมียวลี่เพียง 10.3 องศาเซลเซียส ซึ่งอากาศหนาวเย็นแบบนี้ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูงต้องระวังการเสียชีวิตแบบฉับพลัน ชายแซ่เฉินวัย 40 ปีเป็นกลุ่มคนทำงานที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง ปีที่แล้วไปออกกำลังกายพบว่าหายใจติดขัดเจ็บคอ จึงไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา ตรวจพบว่าลิ่มเลือดอุดตันที่กล้ามเนื้อหัวใจ จึงต้องดำเนินการผ่าตัดทันทีเพื่อใส่ขดลวดช่วยชีวิต
那我是会喉咙痛。那在如果这个情况再持续再激烈运动的话，那我会有类似像胸闷的这个症状。
สำนักงานส่งเสริมสุขภาพเผยว่าคนไต้หวันมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจมากกว่าโรคมะเร็ง โดยความเสี่ยงหลักของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจแบ่งเป็น 3 อาการ คือความดันน้ำตาลและไขมันในเลือดสูง โดยมีอัตราความเสี่ยงในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจแบ่งเป็น 1.8 เท่า 1.5 เท่า และ 1.4 เท่าตามลำดับ ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตทุก 7 นาที 34 วินาที เร็วกว่าอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง
血中的浓度过高的时候，就容易沉积在血管壁里面，那也因而造成所谓的动脉粥状硬化，那就会造成血管的质变，还有堵塞的状况。
แพทย์ย้ำว่าภาวะไขมันในเลือดสูงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการอุดตันและการแข็งตัวของหลอดเลือด โดยสำนักงานส่งเสริมสุขภาพมีบริการให้ประชาชนอายุ 40 ปีขึ้นไปเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆ 3 ปี หากพบว่ามีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก หายใจติดขัดและอื่นๆ ที่เป็นสัญญาณของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอุดตัน ต้องไปพบแพทย์ทันที
เพื่อรับมือกับสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้จัดซ้อมรบร่วมภายใต้ชื่อ Iron Fist ที่ภูมิภาคคิวชูและเกาะโอกินาวะเพื่อเพิ่มแสนยานุภาพในการป้องกันหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นโดยสหรัฐและญี่ปุ่นระดมพลร่วมซ้อมรบครั้งนี้มากถึง 2,000 นาย
That they're deployed out here to do.
เพื่อรับมือกับสถานการณ์ความ ตึงเครียด ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกวันที่
Battalions are ready to
25 กุมภาพันธ์สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นจัดซ้อมรบร่วมภายใต้ชื่อ
What you see as exercises success.
Iron Fist ที่ภูมิภาคคิวชูและเกาะโอกินาวะหลังจากที่ในอดีตจะจัดซ้อมรบที่สหรัฐอเมริกาแต่ปีที่แล้วย้ายมาจัดที่ ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก
There's no test,
ปีนี้ยังเพิ่มรายการซ้อมรบพิเศษบน
there's no certification exercise on the front end of your deployment the way there is for the Marine Expeditionary Unit, ME
เกาะแห่งหนึ่งในจังหวัด คาโกชิมะ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มแสนยานุภาพในการป้องกันหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าเป็นการพุ่งเป้าไปที่จีน คุณผู้ชมคะนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าค่าห้องพักโรงแรมในไต้หวันค่อนข้างแพงกระทรวงคมนาคมไต้หวันแถลงว่าหากนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นถึงปีละ 12 ล้านคนจะทำให้ห้องพักที่เคยว่างในวันธรรมดามีคนเข้าพักค่าที่พักก็อาจจะลดลงอย่างไรก็ตามผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมมองว่ารัฐบาลไม่ได้คำนึงถึงปัญหาขาดแคลนแรงงานเรียกร้องให้เคารพกลไกตลาด
ราคาโรงแรมที่พักในไต้หวันกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่รู้สึกได้
像我们去日本或者是去韩国，一般家庭房可能大概不会超过1万块，大概可能8000上下的价钱。但是在国内，你如果是说因为带小朋友出去要一个比较好一点的环境，其实大概都是要上万块。
จากสถิติของกรมการท่องเที่ยวพบว่าก่อนไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วโรงแรมเพื่อการท่องเที่ยวทั่วประเทศมีค่าห้องพักเฉลี่ยต่อคืน 4,626 เหรียญไต้หวันแต่โรงแรมที่หนันโถมีราคาห้องพักเฉลี่ยต่อคืน 14,668 เหรียญไต้หวัน ซึ่งสูงกว่าราคาเฉลี่ยทั่วประเทศกว่า 3 เท่าตัว หวังกัวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าปีนี้ตั้งเป้านักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเยือนไต้หวัน 12 ล้านคน หากวันปกติและวันหยุดล้วนมีแขกเข้าพัก ช่วงไฮซีซั่นก็หวังว่าจะปรับลดราคาลงได้กรมการท่องเที่ยวมองว่าตลาดโรงแรมในไต้หวันมีแนวโน้มสัดส่วนการตลาดแตกต่างกันมาก ประกอบกับราคาสินค้าและค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งในอนาคตจะมีการช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการยกระดับบริการเพื่อตีตลาดต่างประเทศ เพิ่มอัตราการเข้าพักให้สูงขึ้น
ไปชมนิทรรศการกล้วยไม้โลกและนิทรรศการกล้วยไม้นานาชาติไต้หวันกันค่ะ ทั้งสองงานจัดขึ้นพร้อมกันที่นครไถหนานเป็นครั้งแรก มีการจัดแสดงดอกกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ สวยงามตระการตา ไฮไลท์ของงานอยู่ที่กล้วยไม้ซีรีส์สีธงชาติประเทศต่างๆ คาดสร้างโอกาสทางธุรกิจนับหมื่นล้านเหรียญไต้หวัน ดอกกล้วยไม้หลากสีที่ผ่านการพ่นสีด้วยนาโนเทคโนโลยี เป็นซีรีส์สีธงชาติของ 62 ประเทศ กลายเป็นไฮไลท์ของงานเทศกาลกล้วยไม้โลกที่จัดขึ้น 3 ปีต่อครั้ง เปิดฉากขึ้นที่นครไถหนาน พร้อมกับงานเทศกาลกล้วยไม้นานาชาติไต้หวัน เป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปี ที่งานเทศกาลกล้วยไม้ 2 งานจัดขึ้นพร้อมกัน ประกอบกับเป็นช่วงที่ไถหนานเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลโคมไฟไต้หวันทำให้ระยะนี้ไถหนานคึกคักเป็นพิเศษ ปีที่แล้วงานเทศกาลกล้วยไม้สร้างโอกาสทางธุรกิจได้ถึง 10,000 ล้านเหรียญไต้หวัน และปีนี้คาดว่าน่าจะสูงกว่าปีที่แล้ว ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราลากันด้วยภาพของลานสเก็ตที่ดูไบ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ